น้องจะ4 ขวบแล้วยังไม่พูดจะเข้าโรงเรียนดีไหมเข้าเลยค่ะ ลองเข้าดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ให้น้องได้ไปเรียนรู้ว่าสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนเป็นยังไง เรียนรู้การเข้า สังคม การเข้ากับเพื่อน เขาจะได้มีเพื่อนมาเป็นตัวช่วยเขาด้วยนะคะ ช่วงแรกเราก็ไปอยู่เป็นเพื่อนลูกก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนั่งอยู่กับลูกอู้เพื่อนเล่นน่าสนุกจังเลยไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้อยู่เป็นเพื่อนให้เขารู้สึกสบายใจพ่อจะกลับนะพ่อจะกลับแล้วนะเดี๋ยวพ่อมารับนะ เลข เข็มนาฬิกาอยู่เลขนี้นะเลข5นะพ่อมารับโอ้ยไม่ใช่5 โมง 5 โมงเช้า5 โมงเช้าไม่ใช่5 โมงเย็น5 โมงเลข5นะเลข5นะคือคำอะไรที่เขาจะต้องเข้าใจง่ายขึ้นเนาะเห็นภาพชัดรู้สึกชัดนะคะถึงเขาจะมีความรู้สึกว่า ร้องไห้งอแงก็ไม่เป็นไรช่วงแรกนะคะให้โอกาสลูกปรับตัวแต่อย่าหนีถ้าหนียิ่งจะแบบแย่ความรู้สึกมันแย่นะคะเวลามารับก็รับให้ตรงเวลา
Okay, okay, okay.